สวัสดีครับ สวัสดีครับพบกับผม Toze Channel ครับ กับไทยแลนด์แม็กที่สุดขีดตอนนี้ผมอยู่ที่ย่านตึกเก่านะครับผมถนนทรงวาด นะครับเขตสัมพันธวงศ์นะครับ กรุงเทพนี่เอง นะครับ ใช่และในทรงวาดก็มี UOB ด้วย นะครับธนาคาร UOB ครับ ซึ่งตรงนี้เป็นจุดที่เป็นตึกเก่านะแล้ววัยรุ่นค่อนข้างชอบ นะครับจริงๆไม่ต้องวัยรุ่นหรอกครับ ก็คือ บุคคลประชาชนทั่วไปรวมถึงนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติก็ชอบ เพราะว่าถ้าสายไฟลงดินก็จะสวยอย่างที่เห็นนี่แหละ นะครับสวยมากนะครับเห็นไหมครับ นี่ด้านนี้ นี่ก็ ด้านโน้นก็สวย สวยครับสวย ตึกเก่าย่านถนนทรงวาด ร้านตะเกียสวย ร้านนี้ครับ ถ้าเอาสายไฟลงดินจะดีกว่านี้มาก ใช่ครับสวยสวย นี่ร้านชื่อว่าอะไรครับโรงกลั่นเนื้อ ก็เห็นแล้วก็ทำให้คิดถึงเมืองเก่าภูเก็ตได้เหมือนกันนะทรงคล้ายๆกัน แต่ภูเก็ตเขาแบบเขาสวยมากเพราะว่าเขาเอาสายไฟลงดิน สวยมาก ใช่แล้วนี่ก็มีภาพวาดด้วยนะเดี๋ยวไปถ่ายรูปกัน สวยสวยสวยใช่ โอเคได้เดี๋ยวคร่าวๆประมาณนี้ก่อนแล้วกันนะครับ เดี๋ยวปิดเบรกก่อน โอเค สวยมากเลยโอ้โหฝั่งนี้ก็ ไม่ธรรมดา